มาค่ะ เราอยากให้คุณดวงตาสดใสและก็สวยงาม ไร้ต้อเนื้อต้อหิน ต้อกระจก ต้อลม และก็ตาผ้า ด้วยการกินอาหารเสริมตัวนี้เลย iFocus นะคะ ช่วยคุณได้ เด็กอายุ สิบ ขวบกินได้เลยค่ะนะคะ โอเคเนาะ ไปค่ะ กินให้ดูนะคะว่ากินจริงนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกท่านได้กินอาหารดีๆนะคะ อย่างที่พี่ได้กินนะคะ คุณฉีกซองแล้วก็เทใส่ปากได้เลยนะคะ มันเป็นรสชาติเหมือนสุกัสนะคะ เป็นผงๆแบบนี้นะคะ เห็นไหม <laughs> เออ นะคะ เทใส่ปากเลยค่ะ อืม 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 อร่อยมาก อือหือ อร่อยจริง อยากให้ทุกคน มีดวงตา ที่ดีนะคะ ควรกิน อาหารเสริมนะคะ อ่ะ คุณสนใจแล้วใช่ไหม ไปเลยค่ะ ใต้วิดีโอนี้จะแปะลิงก์นะคะ ของบริษัทไว้ให้ คุณสามารถคลิกเข้าไปสมัครเป็นสมาชิก ซื้อได้ราคาสมาชิกได้เลยนะคะ เอาที่สบายใจนะคะ ไปแล้วนะคะ ดวงตาสดใสนะคะ